HYBRID มาไม่มาคืออะไรทำงานอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับ จริงๆแล้วรถยนต์ HYBRID เนี่ยนะครับมีด้วยกันอยู่หลากหลายชนิดผมพูดถึง3แบบใหญ่ๆแล้วกันนะครับจริงๆ HYBRID เนี่ยมีมาอยู่แล้วนะครับมีหลายยี่ห้อทั้งญี่ปุ่นเลยยุโรปเอยก็มีใช้อยู่แล้วนะครับผมพูดกลุ่มแรกก่อนดีกว่าคือ HYBRID จริงๆเนี่ยจะกลุ่มไหนก็แล้วแต่เนาะเขาต้องเติมน้ำมันหมดนะต้องเติมน้ำมันทั้งหมดเลยแต่ว่าการประหยัดพลังงานหรือว่าการใช้ของผู้ใช้เนี่ยมันแตกต่างชนิดกันเอามาดูกลุ่มแรกครับกลุ่มแรกเรียกว่า full hybrid หรือว่า parallel นะครับกลุ่มนี้เนี่ยมันจะใช้วิธีคือมันจะเอาทั้งพลังงานของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็พลังงานของไฟฟ้าผสมกันผสมผสานกันเลยเรียกว่า HYBRID นั่นเองนะกลุ่มนี้เนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถแยกระบบจากกันได้จะเอาเครื่องยนต์ก็ได้หรือเอามอเตอร์ไฟฟ้าก็ได้นั่นแปลว่าถ้าวิ่งระยะใกล้ๆลูกค้าไม่อยากจะสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมลูกค้าก็กดเอาใช้แต่พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้ประหยัดพลังงานอันดับหนึ่งเลยเบอร์ต้นๆถัดมาครับเขาเรียกว่า Mild Hybrid เป็นพลังงานร่วมกันแต่อันนี้เนี่ยคนขับจะไม่สามารถผู้ใช้นะครับจะไม่สามารถกดแยกเขาได้ว่าเขาจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือว่าเป็นเครื่องยนต์อันนี้ไม่ได้ครับเขาจะทำงานโดยต้องเติมน้ำมันด้วยแล้วก็เหมือนกับต้องดูพลังงานของการเบรกของล้ออะไรพวกนี้นะครับเอาพลังงานความฝืดของล้อเนี่ยกลับไปเป็นพลังงานเก็บไปในส่วนของแบตเตอรี่นะครับมอเตอร์มันจะเล็กกว่า นะครับจะประหยัดน้ำมันน้อยกว่าแบบที่1ส่วนแบบที่3ครับ Plug-in Hybrid แบบนี้เราจะได้ยินเยอะนะครับนั่นคือผู้ใช้ต้องเติมทั้งน้ำมันแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จควบคู่กันไปนะครับแบบนี้ก็คือมันก็บอกอยู่แล้ว Plug-in Hybrid ครับมันแยกจากกันนะครับนั่นแปลว่าลูกค้าใช้น้ำมันก็ต้องเติมคอยเติมด้วยแต่ทั้ง3แบบเนี่ยความประหยัดน้ำมันจะแตกต่างกันอันดับแรกนะครับ2คือความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็แตกต่างกันอีกแบบแรกจะประหยัดสุดแล้วก็รองลงมาเป็นแบบ Mild นะแบบที่3เนี่ยจะสิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่าแบบอื่นๆแต่ยังไงก็ยังประหยัดน้ำมันกว่าแบบปกติทั่วๆไปในตัวเครื่องยนต์ก็จะมีด้วยกันหลากหลายชนิดนะครับทั้งเบนซินและก็ดีเซลอันนี้สามารถทำได้กันได้หมดเลยเรามาดูหลักการทำงานของแบบแรกกันก่อนนะครับแบบ full hybrid หรือว่าแบบ parallel สมมุติว่าผมกำลังขับรถอยู่ติดเครื่องเดินเบาปกติเนี่ยอันนี้เครื่องยนต์ไม่ทำงานแน่นอนนะครับก็คือเป็นพลังงานไฟฟ้าปัดเบาๆผมขับความเร็วปกติเนี่ยค่อยๆออกตัวไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่งความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยอันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าอยู่แต่เมื่อผมต้องการกำลังเครื่องที่มากขึ้นเช่นสมมตินะผมสมมติความเร็วสัก100อะวิ่งความเร็ว100คนขับตัวผมเองต้องการความเร็วที่มากขึ้นเนี่ยระบบจะรู้ทันทีครับว่าคนขับเนี่ยต้องการกำลังเครื่องที่มากระบบก็จะทดแทนก็คือใช้ระบบเครื่องยนต์มาขับแทนไฟฟ้าทันทีหรือความเร็วคงที่เราขับอยู่แล้วความเร็วเราคงที่เราแตะอยู่สัก100 120นิ่งๆเนี่ยนะครับเครื่องยนต์ก็จะถอยตัวเองมาครับเป็นพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเสียบแทน นะครับหรือว่าวิ่งมาอยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยข้างหน้ามีการเบรกหรือว่าความเร็วต่ำลงปุ๊บมันเบรกชะลอตัวลงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้ามันยกเลิกเครื่องยนต์ออกไป คือมันจะทดแทนกันไปมา มันตัดตามระบบที่ถูกตั้งไว้นะครับ ข้อดีครับก็คือคนขับเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้ตัวเองขับด้วยเครื่องยนต์หรือขับด้วยไฟฟ้า ลูกค้าจะบรรทุกขนาดไหนหนักขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยครับมันจะทดแทนได้ด้วยว่าคนขับต้องการกำลังเครื่องที่มาก ต้องการอัตราที่ประหยัด นะครับนี่คือข้อดีของระบบแรกคือแบบ Full Hybrid หรือว่า Parallel นั่นเอง ข้อดีอีกอันนึงนะครับของตัว Full Hybrid นะครับนั่นคือคนขับเนี่ยสามารถสั่งได้นะ สามารถตัดได้เลยว่า ผมจะขับแค่ไฟฟ้าอย่างเดียว คุณไม่ต้องยุ่งกับผมครับ ไม่ต้องมีพลังงานเครื่องยนต์มาเลย ผมจะเอาแค่ไฟฟ้าขับงานอย่างเดียวสั่งงานได้ แต่ก็จะเป็นในความเร็วรอบระดับหนึ่งแค่นั้นนะครับ นั่นข้อดีของเขาคือ ผมจะไม่สั่งให้เอาเครื่องยนต์มายุ่งเลยนะครับ นี่คือข้อดีของเขาแบบระบบแรก ถัดมาครับระบบที่2ครับ Mild Hybrid หรือว่า MHEV เรียกว่าเป็นลูกผสมคล้ายๆกับแบบเมื่อกี้เลย แต่มอเตอร์จะเล็กกว่า จะไม่เหมือนตรง Full Hybrid คือไม่สามารถสั่งการได้นะครับ ว่าจะเอาน้ำมันอย่างเดียวเอาไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับ อันนี้คือจะทำงานเขาเรียกว่าลดความฝืดหรือว่าลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์ลงไปแค่นั้นเอง เราต้องการความเร็วสูงจัดๆเนี่ยนะครับมอเตอร์อาจจะทำงานประยุงประคองมาเรื่อยๆ หรือถ้ารอบจัดๆมากๆอาจจะแบบตัดตัวเองไปเลย แต่พอความเร็วเริ่มจะลดลงมาปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยระบบของไฟฟ้าหรือว่าตัว HYBRID จะเข้าไปเสียบทันที เข้าไปแทนที่ทันที คนขับมีหน้าที่ ขับไปอย่างเดียวครับ ระบบก็จะทำการเลือกเองว่ารอบเครื่องเท่านี้ต้องการแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนไม่สามารถสั่งตัดได้นะเพราะฉะนั้นแบบแรกจะดีกว่า มอเตอร์จะใหญ่กว่า จะทำให้smooth ในการขับมากกว่า และแบบที่ 3 ครับนะครับเขาเรียกว่า Plug in Hybrid ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ต้องทำการเสียบปลั๊กด้วย ก็คือหน้าที่ของมันเนี่ยก็เหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วไปแหละ ก็คือสามารถเสียบไฟที่บ้านตัวเองก็ได้ หรือว่าเสียบตามสถานีไฟฟ้าทั่วไปก็ได้นะครับ แบบเดียวกันนะครับ แต่เพียงแต่ส่วนหนึ่งก็เข้าไปอยู่ในตัวแบตเตอรี่ กับในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังคงต้องเติมน้ำมันอยู่เหมือนกันนะครับ Plug-in Hybrid เนี่ยอันนี้ได้รับความนิยมครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเมื่อไฟหมดนะครับหรือแบตหมดเนี่ยตัวของเครื่องยนต์ก็ยังทำงานได้ปกติเลย ทั้ง 3 แบบเนี่ยสุดท้ายก็คือต้องเติมน้ำมันทั้ง 3 แบบนะครับแต่เติมมากเติมน้อยในการใช้งานแต่ละรอบไม่เท่ากันนะครับเพียงแต่แบบที่3เนี่ยเขาจะต้องทำการชาร์จไฟเข้าไปช่วยด้วย นะครับแต่ 2 แบบแรกไม่ต้องครับเพราะว่ามันมาจากตัวเครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟเข้าไปเก็บในนั้นแบบที่ 1 กับ 2 ครับเอาจากพลังงานความฝืดของล้อเมื่อเวลาเบรกมันเกิดความร้อน มันก็เอากลับไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับข้อดีของแบบ 2 แบบแรกแค่นั้นเองครับแล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ HYBRID เครื่องยนต์สันดาปปกติ เครื่องยนต์ไฟฟ้าคุณอยากได้แบบไหนคอมเมนต์เข้ามาครับเราจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณยังชอบแบบไหน หรืออยากจะลองเทคโนโลยีแบบไหนหรือเปล่านะครับอีซูซุอึ้งคนไต่ครับความมั่นใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ